2 เดือนนะ อันนี้อายุ 2 เดือน
อุ้ย จะถอนไง
คือ เป็นคือ
โอ้โห
โอ้ยตัวใหญ่เนี่ย
โอ้ ย 2 เดือน
ยาวเนาะพันอะไรนี่
อันนี้
โอ้โห
อันนี้เขาเรียกสายเดียว
สายเดียว สายเดียวก้านแดง
อ๋อ
ก้านแดงค่ะ
อ๋อ
อันนี้อายุของมันได้เท่าไหร่เล็ก
อัน
หนึ่ง
2 เดือนครึ่ง
นี้ 2 เดือนครึ่งค่ะอาจารย์
2 เดือนครึ่ง
ครับ
หนึ่งสองสามสี่
แต่อันนี้มันจะหนึ่งหัวจะยาวแล้วก็หัวก็จะใหญ่
ห้าหก เจ็ด แปด
ที่เหมือนเขาว่า
เก้าสิบ
โอ้โห
11
พันมันอันนี้แหละดีเล็กสังเกตดู
12 3 14 15 16ประมาณ17
แต่เราต้องมีค่ะ
18หัว
แต่มันออกรอบเลยนะสังเกตไหมว่ามันออกรอบไอ้นี่เลยอะ
เหมือนกันเหมือนกันมันเป็นเหมือนกัน
โอ้โห เนี่ยออกรอบเลยโอ้โห2 เดือน
เอ้าแปลงนี้เราแปลงทำเงินทำทองเล็กๆพอบ่อยๆ
อันนี้คือ2 เดือนเศษเนาะเล็กเนาะ
แตกต้นเลย ต้นแตกสีก็มี
โอ้โห
อันนี้แหละสายเดี่ยวพันนี้นะ
อันนี้เขาบอก จะไม่มีกิ่งแตกข้างบน
มันได้ว่าหัวมันดกดีนะคะ
กี่ไร่ กี่ไร่กี่ไร่
อันนี้เหรอ 105 ไร่ฝั่งนี้ค่ะฝั่ง
ถ้าว่า อันแรกกล้วยบงนี่จะกิ่งแตกข้างบน
105 ไร่แต่ตรงนู้นสูงกว่านี้อีกเอ็มดีค่ะตรง
3 กิ่ง
อันนี้ต้นไม่
นี้
นั่นแหละเพราะว่าเราจะต้องไปปลูกได้เยอะๆปีหน้า
ใหญ่เลย
ปีหน้าเราปลูกไอ้
เล็กเพิ่งเห็นว่าหัวมันดกขนาดนี้อาจารย์
เอารถเข้าร่องได้นะถนน ครับเมตร 50อ่ะ
อือหือ เนาะ
เล็ก
ยาวขนาดนี้นะ
เมตรเท่าไหร่เมตร
2 เดือน
เล็กเพิ่งดู
20เมตร 20 ครับ
มันยาวไหมพันนี้มันยาวไหม
เห็นเนี่ย
โอ้โหแล้วมันยาวยาวยาวมาก
เมตร20
รู้สึกว่ามัน
เลยเนาะ
ได้กี่ต้นอ่ะ
จะยาวกว่าไอ้นั่นนะฝั่งนั้นนะ
เมตร20
อยู่ที่เราแช่ด้วย